ผู้ทรงอิทธิพล แพทริค ณัฐวรรธ์ตอกย้ำความปัง คว้าอันดับ1คอลัมน์วิดีโอส่วนตัวของคนดัง บน Weibo ปรบมือกันแบบรัวๆกันเลยสิคะสำหรับหนุ่มไทยขวัญใจเจ้าประดาว อย่างแพทริค ณัฐวรรธ์หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่ชื่อเสียงโกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีน และยังมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายการซีรีส์และผลงานภาพยนตร์ ล่าสุดใน Weibo เว็บไซต์อันดับหนึ่งในจีน ได้มีการจัดลำดับถึงอิทธิพลของคอลัมน์วิดีโอส่วนตัวของคนดัง ไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยแพทริกได้คว้าอันดับหนึ่งไปด้วยคะแนน 92.26 งานนี้ทำเอาเจ้าประดาวต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับหนุ่มแพทริกกันอย่างมากมาย